ก็สวัสดี Editor Story นะจ๊ะ โอ้โห รถโคตรติดเลย เห็นสภาพแล้วจะเป็นลม กระเดิบกระเดิบ โห วันนี้มันเป็นเพราะอะไร <laughs> ทำไมมันติด <laughs> โอ้ย เห็นแล้วปวดร้าวเลย ผมไปเอง ฟับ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  กระเดิบ ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบ นั่นแน่เห็นแล้วแวบแวบ มองไม่ค่อยเห็นโอ้ ตาจะลาย โอ้ทำไมรู้สึกปวดคอวะ ดึบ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  โอ้รู้แล้วว่าทำไมมาติด <laughs> ดูมันปล่อยตรงทาง101เนี่ย หัวจะปูด ขอยอดอยู่ข้างนอกนะคะคุณนอย ไปด้วยพี่650ไปด้วย รอผมด้วย เขาไม่รอผม <laughs> รอน้องลงมาหน่อย เย้ตามทันแล้ว โอ้ยไปไม่รอผมเลย ผมไปด้วย โอ้หายไปแล้ว <laughs> โอ้เขาสูตรเขาไม่รอผมแล้ว เอาไงต่อดีเรา <laughs> เหงาเลย มีโอกาสลื่นแน่ๆเลยดูทรงถ้าผมเทไป นิดเดียวพอ <laughs> ขอนิดเดียวพอ โอ้ แล้วว่าแต่เราเนี่ยจะกินข้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูตรงแฟลต กับข้าวเพียบทาดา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  มี ของยามเช้ากินแล้วเก๋าเลยอ่ะ ปาต้องโก ไม่รู้กูเล่นเองมาก่อนอ่ะตอนเนี้ย <laughs> โอ้โหหมูปิ้งฉันอยู่ตรงนู้น โอ้โหแอบเดินไกลนิดนึงนะ นะ จัดให้เรียบร้อยก่อน แท้แด เราเจอแล้ว ทำไมมันเหมือนรถพี่บอลเลยวะ <laughs> สีดำและสีส้มมันออกเวเหมือนรถพี่บอลเลยนะนี่ฮะรุ่นนี้นะครับมีระบบซิงค์น้ำอยู่ด้านข้างนะทุย
อร่อยอร่อยจากจังหวัดนครปฐมมาแล้วมาแล้วครับ ต่อผู้ผลิตมาเองโดยตรงใหม่ๆอร่อยอร่อยจ้า
วันนี้มันหวยออกนี่หว่าซื้อไปแล้วนี่หว่าเมื่อวานนี่หนึ่งไม้ครับ แล้วก็หมูหนึ่งไม้เหมือนกันครับ เอาอะไรเพิ่ม ฮะ เอาข้าวเหนียวดำครับ แต่อันนี้เพิ่มอีกหนึ่งไม้แล้วกันฮะ นี่ครับ เท่าไหร่ครับ สแกนครับผม ชึบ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  โอ้โห ยางอ่อนมาวะหรือว่าคิดไปเอง แต่นั่ง แต่ค่อมอยู่ก็ยังสูงอยู่ เฮ้ยโบกี้ไลออนว่ะเพลงนี้
พี่ก็เธอบอกฉันอยากร้องไห้ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่เนาะ
โอ้มีไฟเตือนด้วยไหม กูไม่สโลว์อ่ะโทษที
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. What I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.